สวัสดีครับชาวยูทูบและชุมชนคนรักงานต้นไม้และงานบอนไซท่านเลยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเนื่องจากภารกิจรัดตัว ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทหรือว่างานที่ร้านต้นไม้เอง ซึ่งวันนี้เองผมก็จะพาชมสวนร้านบังรูญบอนไซครับก็มีการปรับปรุง ทั้งหมดก็4ล็อกครับ จะมีล็อก1ล็อก2ล็อก3ล็อก1จะเป็นคือทำเป็น กระถางครับขายกระถางด้วยเป็นไม้จิ๋ว ส่วนล็อก2จะเป็นขายพวกหินและบอนไซรุ่นกลางครับ เดี๋ยวมาดูกันได้เลยครับ ครับเรามาดูภาพรวมครับ นี่จะเป็นล็อก1ก็จะทำจัดขายพวกกระถางครับแล้วก็ไม้จิ๋ว ส่วนล็อก2จะมีพวกหินนะครับหินผาสำหรับ ไม้เกาะครับเกาะหิน ล็อก3จะเป็นบอนไซรุ่นใหญ่ขึ้นมาครับส่วนล็อก4ก็จะเป็น ไม้ทั่วไป เดี๋ยวเริ่มมาดูล็อก1กันได้เลยครับ ครับเรามาดูล็อก1ครับเป็นล็อก ประเภทพวกไม้จิ๋วครับ ก็จะเป็นแถบหน้าครับหลักๆ ตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเป็นกองหินนะครับ คือจะเน้นเป็นไม้จิ๋วไม้เล็กครับล็อกแรก ก็ราคาไม่แพงครับหลักร้อยครับต้นเล็ก นี่ก็จะเป็นมะพร้าวครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นงานทำสีให้ลูกค้าครับส่วนใบนี้คือลูกค้าจะเอาแบบเปลือยไม่ทาสี สำหรับนี้ก็เป็นคือปัดสีทองแดงครับ ก็จะปัด2ใบครับ รอยลูกค้าครับ สำหรับด้านในเป็น ไซส์จิ๋วครับเล็กลงมา ซึ่งบริเวณนี้คืออนาคตจะเป็นชั้นวางกระถางครับสำหรับการขายครับ ครับเรามาดูงานปัดสีครับ3ใบคือใบนี้คือยังไม่ได้ปัดนะครับ ก็เริ่มจากทาสีรองพื้นก่อนสีดำจากนั้นก็ทำการ ปัดเป็นสีทองแดงครับ ครับส่วนด้านหน้าระหว่างล็อกหนึ่งล็อกสองนี่จะเป็น ปงครับปงผาตัวนี้ใหญ่มากครับยก4คน เราจะมีมะพร้าว ซึ่งล็อกสองเองผมก็ทำการวาง บอนไซรุ่น ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับไซส์ ปานกลางครับ ก็มีไม้หลากหลายครับ นี่เป็นมะสังครับทรงตกกระถาง ส่วนนี้เป็นทรายใบกลม ครับส่วนด้านหลังจะเป็นสวนป่าครับอันนี้เป็นแพมหน้าไต้หวันนะครับจัดเป็นสวนป่า นี่จะเป็นปงครับปงญี่ปุ่น ตรงนี้เองที่สวยมากครับสาวิตรีเกาะหินนะครับตอนนี้ก็สร้าง ได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองครับกิ่งหลังวันนี้แหละครับก็รอ ต่อไปครับส่วนฝั่งนี้จะเป็น บางเล็กบางน้อยครับเป็นสวนป่าครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแพมหน้าขนาดใหญ่ครับที่อยู่ด้านหลังข้างบน นี่คือรอสร้างครับฟอร์มเริ่มมาได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองครับ เป็นแพมหน้าขนาดใหญ่เกาะหินนะครับ ส่วนฝั่ง นี้จะเป็นโซนของมะพร้าวครับบอนไซ ก็มีหลายขนาดหลายไซส์ครับ ตรงนี้เองกำลังสร้างครับเป็นเชอรี่แคะเกาะหินนะครับ นี่หินสวยมากครับ ก็สร้างอีกไม่นานก็ใกล้จบแล้วครับ นี่ก็เป็นแพมหน้าขนาดใหญ่เกาะหินนะครับต้นนี้ ส่วนด้านหน้าจะเป็นหินผาครับสำหรับ คือไม้เกาะหินครับก็มี หลายไซส์หลายขนาดครับก็มาเลือกมาชมได้นะครับ นี่จะเป็นมั่งคั่งครับกำลังสร้างยังไม่จบ ก็มาดูล็อก3ครับล็อก3ก็จะเป็นไม้ที่ขนาดใหญ่ครับ นี่จะเป็นสนเลื้อยอายุนับ10 ปีครับ นี่ก็รอสร้างทับเป็นบอนไซครับ นี่ก็จะเป็นหมากเล็กหมากน้อยเกาะหินนะครับรอสร้างยังไม่จบครับ ส่วนต้นเองจะเป็นพุทธเสียบยอดครับ เสียบยอดเป็นพุทธด่างครับเป็นต้นเป็นพุทธผ่า ก็จะมี2ต้นครับตอนนี้ ใบจะสวยครับเป็นใบด่าง ก็คือหลักๆจะเป็นพวกไม้เกาะหินเยอะครับสำหรับร้านบังรูญบอนไซครับนี่จะเป็นหมากเล็กหมากน้อย ส่วนนี้จะเป็นแพมหน้าครับ แพมหน้าเกาะหินขนาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นหนามพรมครับนี่ตัวนี้สวยมากครับ ตอนนี้ก็สร้างใกล้จบแล้วครับคัดกิ่งเข้าลวด รอแค่ฟอร์มออกมานิดหน่อยคัดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะจบ นี่จะเป็นด้านหลังครับเป็นไม้ทั่วไปครับ ส่วนข้างหลังจะเป็น หมากเล็กหมากน้อยครับตอนนี้สร้างอยู่ก็คือยังไม่เอาไปข้างหน้าครับสร้างยังไม่จบ นี่ต้นหนึ่งครับมะยมเงินมิมทองตัวนี้ใหญ่มากครับ นี่จะเป็นโพทะเลเกาะหิน นี่รากก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มสวยแล้วครับ กระถางนี้เป็นหมากเมเปิลนะครับ มีรากเกาะหินสวยมากครับ นี่ก็ไม้กำลังสร้างครับยังไม่จบ ส่วน นี้จะเป็นครับ โมกด่าง นี่ใบก็สวยงามมากครับ ที่ขาวคือไม่ใช่ดอกเป็นใบครับอันนี้ลูกค้าก็จอง2ต้นจะไปนี้ต้นหนึ่งครับต้นโพด่างครับ นี่ก็ต้นใหญ่ขึ้นมานี่โพด่างเช่นกันครับ นี่ก็ลูกค้าจองแล้วครับ รอจัดส่ง เรามาดูล็อกสีครับเป็นไม้ทั่วไปครับอันนี้เป็นช้อนเงินช้อนทอง นี่จะเป็นจันผาจะแอนครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นจันผากำแพง ต้นนี้ครับจันหอมครับ ก็ล็อกนี้เป็นไม้ทั่วไปครับที่ ย้ายมาอยู่เป็นล็อกๆแต่ก็ยังไม่เสร็จดีครับมีเซมาครับ นี่ก็ตอขนาดใหญ่ครับหน่อใหญ่มากครับ จะเป็นปงเขาชะเมา จะเป็นไทรด่างครับต้นใหญ่มากครับ จะมีต้นโมกส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตะโกครับ ตัวนี้คือรอคาลวดครับ โกใบกลาง นี่คือ ต้นเขาสวยงามมากครับแค่รอคาลวดคัดกิ่งใหม่ก็จบ ส่วนล่างจะเป็นพวกมะพร้าวครับที่รอนำไปทำบอนไซครับ ต้นนี้เองเป็นไทรจีนครับตอนนี้คือ ฟอร์มสมบูรณ์เต็มที่ครับรอแค่ใส่กระถาง ก็จบครับ ครับสำหรับคลิปพาชมสวนร้านบังรูญบอนไซก็ขอจบที่นี้ก่อนครับก็ฝากท่านที่สนใจงานไม่ว่าจะเป็นงานกระถางขัดสี หรือว่างานบอนไซก็มีหลากหลายท่านได้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ